สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนคุณกวาง Channel นะคะสำหรับ EP นี้นะคะกวางพาพี่ๆนะคะ มาชมบอนสีสวยๆนานาพันธุ์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะ ว่ามีต้นไหนบ้างนะคะ ต้นแรกนะคะพี่ๆขานะ
ขา
ปักษาสุวรรณนะคะ ต้นนี้นะคะพี่ๆขานะ ต้นนี้กวางให้ราคาพิเศษสำหรับเช้าวันนี้เลยนะคะ ราคา 90 บาทนะคะ ขออนุญาตแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ
มานะคะ
มีชื่อว่าปักษาสุวรรณนะคะ พี่ๆขานะ ต้นนี้นะคะ กวางยกทั้งกระถางให้เลยน้องฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะ กวางให้ราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ 250 บาทนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ 250 บาทค่ะ
แล้วก็ว่า
ต้นนี้นะคะพี่ๆขานะ เป็นแบบว่าหนูปลูกรวมนะพี่ๆนะ หนูให้พิเศษเลยค่ะพี่ๆนะเผื่อพี่ๆชอบนะคะ ต้นนี้นะ กวางให้ราคา 80 บาทนะคะ แพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะ
ก็อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้มีคุณหญิงนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกไม้นะคะ พี่ๆค่ะแบบนี้เลยนะ
นี่
มี 3 ต้นนะคะใน
ไม่น่าใช่สามอ่ะน่าจะสี่ต้นขึ้น
ต้นนี้นะคะหนูให้ราคา 80 บาทนะคะ พิเศษไปเลยนะคะ
อันนี้ก็
ก็จะเป็นกระถางรวมเหมือนกันนะคะ พี่ๆขานะ มีสีกัญจนานะคะ เจน1นะคะ แล้วก็ลูกไม้นะคะ พี่ๆขาแล้วก็มณีล้อมเพชรนะคะ แล้วก็พรรัตนะนะคะ กระถางนี้นะคะ กวางก็แพ็คทั้งให้กระถางเลยนะพี่ๆ80 บาทเท่านั้นเองนะคะ 80 บาทนะคะ
ต้นนี้ขอแบ่งเป็นโปรโมชั่นเซ็ตคู่เนาะดีไหม
จัดเลยค่ะ
นะฮะจัดให้เลยนะครับดูเม็ดเขาโอ้ยเหมือนอึ่งเลยครับแล้วก็อันนี้เป็นใบพัดใบแปลกดูใบแปลก นะครับคู่นี้ใครจะเอาผมยัดเยียดให้เลยยัดเยียดให้เลยคู่นี้เอาไปเลยนะใครไม่เอาถือว่าพลาดนะ150 บาทนะครับคู่นี้จัดให้ครับ
ต้นต่อมานะคะพี่ๆขานะจะเป็นลูกไม้นะคะ ใบหอกนะคะพี่ๆขานะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ ต้นนี้นะคะกวางให้ราคานะคะพี่ๆขานะ 80 บาทพอค่ะ น้องฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้มานะคะพี่ๆขานะ
ต้นนี้
พรรัตนะนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขานะ EP นี้นะคะกวางจัดโปรโมชั่นพิเศษให้พี่ๆเลยนะคะ ราคา 80 บาทนะคะไซส์โตแล้วนะคะ พรรัตนะนะคะ ต้นต่อมานะคะพี่ๆขานะ ปราสาทเพชรนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะ กวางให้โปรพิเศษเลยนะคะ 40 บาทนะคะมานะคะชายชลนะคะพี่ๆขานะ
ต้นต่อ
กวางก็ให้ราคา 40 บาทนะคะ
ต้น
ต่อมานะคะพี่ๆขานะเป็นลูกไม้นะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะ น้องจะออกเป็นสีแบบ สีน้ำตาลเข้มนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะไซส์โตแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ กวางให้ราคา 50 บาทนะคะ เป็นลูกไม้สายเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะ พี่ๆขาเป็นลูกไม้ของอาจารย์ปอนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นแบบว่าน้องจะเป็นแบบทรงใบพัดนะคะ
เป็นใบพัดด้วย
พี่ๆขานะเผื่อมีพี่ๆชอบนะคะ ต้นนี้นะ กวางให้ราคาพิเศษแล้วกันนะคะ EP นี้นะ 55 บาทพอค่ะ พิเศษไปเลยนะคะ 55 บาทมานะคะ
ต้นต่อนะคะ
พี่ๆขานะ เป็นลูกไม้สายเข้มๆแบบนี้เหมือนกันนะพี่ๆเผื่อพี่ๆชอบนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะ ต้นนี้นะ กวางให้ราคา 60 บาทนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้กวางจะแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะ
ต้นต่อ
มานะคะ นารายนฤมิตนะคะพี่ๆค่ะนะ ต้นนี้น้องไซส์โตมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะนะ กวางขอราคานะคะพี่ๆค่ะนะ 70 บาทนะคะ แพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะ ต้นนี้นะคะพี่ๆค่ะนะโวเคโนนะคะ กระถาง 6 นิ้วนะคะพี่ๆค่ะไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะ กวางให้พี่ๆนะคะ ราคา 120 บาทนะคะ แพ็คทั้งกระถางให้เลยสวยๆแบบนี้เลยค่ะต่อมานะคะพี่ๆค่ะนะ
ต้น
เป็นลูกไม้เหลืองนะพี่ๆนะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ต้นนี้นะ ไซส์โตแล้วนะคะพี่ๆค่ะนะ ต้นนี้กวางขอราคาที่ 80 บาทนะคะ 80 บาทนะคะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งต้นเหมือนกันนะครับเป็นลูกไม้เหลืองเหมือนกันนะครับนี่เนี่ยเขียวตัวนี้เขาจะเป็นเขียวเลมอนเห็นไหมไม่ใช่ออกเหลืองนะครับเขียวเลมอนสวยมากนะครับต้นนี้เอาไปในราคา90 บาทเท่านั้นเองครับ
ต้นต่อมานะคะพี่ๆขานะพรเจ้าสัวนะคะพี่ๆขานะ หลอดใหม่มาเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆไซส์โตแล้วนะคะ กระถางนี้นะคะ กวางให้ราคา 90 บาทนะคะพรเจ้าสัวไซส์โตๆแบบนี้เลยค่ะมานะคะพี่ๆขานะเป็นโรสนะคะ
ต้นต่อมา
แต่ว่าหน้านี้เนื้อน้องเป็นหน้าแผงนะคะพี่ๆขานะโรสต้นนี้นะคะ กวางให้ราคา 120 บาทนะคะพี่ๆขานะแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะ เป็นหน้าโรสแผงนะคะมานะคะพี่ๆขานะเป็น
ต้นต่อ
บอนเก่านะพี่ๆต้นนี้นะคะ สีมหาโพธิ์นะคะพี่ๆขานะกวางให้ราคาพิเศษเลยนะคะ ราคา 40 บาทนะคะ ต้นต่อมานะคะ รักเอ้ยนะคะ แบบนี้นะ รักเอ้ยนะคะ กวางก็ให้ราคา 40 บาทนะคะมานะคะพี่ๆค่ะยอดมงกุฎนะคะ
ต้นต่อมา
เป็น บอนสีที่สวยตลอดกาลนะคะ กวางว่านะแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ไซส์โตแล้วนะคะ ยอดมงกุฎนะคะ อันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ พี่ๆขานะ กระถางนี้นะคะ กวางให้ราคานะคะ พี่ๆขานะ 75 บาทพอค่ะ ยอดมงกุฎนะคะ แยกหน่อนะคะ 75 บาทมานะคะ
ต้นต่อนะคะ
พี่ๆขานะ ต้นนี้จะเป็นไม้นอกตู้นะเผื่อพี่ๆชอบนะคะ น้องเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูแบบอ่อนๆนะคะ พี่ๆขานะ ต้นนี้นะคะ กวางแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะ ราคานะคะ พี่ๆขานะ กวางให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะพี่ๆ180 บาทนะคะ แพ็คทั้งกระถางไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะมานะคะ
ต้นต่อมา
พี่ๆขานะเป็นโชคร่ำซำนะคะ น้องจะมีหน้าแบบลักษณะนี้เลยนะพี่ๆนะ ต้นนี้นะคะ กวางให้ราคาพิเศษนะคะ 45 บาทนะคะ พี่ๆขานะโชคล่ำซ้ำนะมานะคะ
ต้นต่อนะคะ
พี่ๆขานะ เทวาสุวรรณนะคะ ไซส์โตๆเลยนะคะ ต้นนี้นะ กวางให้ราคา 90 บาทนะคะ แพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะ
ว้าวนะครับเดี๋ยวเรามาชมไม้ชุดต่อไปกันเลยนะครับต้นนี้นะครับเป็นต้นไม้ที่มีชื่อว่าเจริญรัตน์นะครับชื่อเพราะมากๆเลยนะครับเป็นไม้ของท่านอาจารย์ชวลิตนะครับนี่เจริญรัตน์ต้นนี้นะครับแบ่งปันที่ราคานะครับ60 บาทเท่านั้นเองครับ และต้นต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่คุ้มทรัพย์ด่างนะครับหรือมีอีกชื่อหนึ่งก็มีชื่อว่าอันโดรเมดานะครับแต่ต้นนี้นะครับผมขายในนามคุ้มทรัพย์ด่างแล้วกันนะครับจะได้เรียกกันง่ายๆแล้วก็คุ้นชื่อกันนะครับต้นนี้นะครับคุ้มทรัพย์ด่างเอาไปในราคาพิเศษเลยเช้าวันนี้นะครับ50 บาทเท่านั้นเองครับ ส่วนต้นนี้นะครับมีชื่อว่าชมพูทวีปนะครับหน้านี้น่าเทพมากๆเลยนะครับตอนปี64ผมจำได้เลยนะครับว่าไซส์อย่างนี้โหราคาหลายพันมากเลยนะครับเอาแบ่งปันกันเช้านี้นะครับชมพูทวีปหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ เอาไปในราคาพิเศษเพียง70 บาทเท่านั้นเองครับ บอนสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเทพสหัสรังสีนะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่เป็นบอนเก่านะครับใครสนใจต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียง80 บาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเรนูนครนะครับถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลัง <laughs> เอาอากาศดีแบบนี้นะครับจัดให้เรนูนครต้นนี้ในราคาพิเศษเลยนะครับ70 บาทดูหน้าสวยๆแบบนี้นะครับนี่ ต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ใบกลมนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับนี่ใครสนใจเช้าวันนี้โหใครชอบใบกลมนะครับดูเขาจะเป็นไอ้นี่แหละฮะเป็นกลมๆแบบงอขึ้นแล้วสวยมากน่ารักด้วยนะครับต้นนี้เหมือนหมีแพนด้าเลย <laughs> เอาไปในราคาพิเศษเช้าวันนี้เพียงแค่80 บาทเท่านั้นเองครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสุวรรณสอนสวยๆแบบนี้นะครับนี่โปรโมชั่นอีกแล้วต้นนี้ผมแบ่งให้เนาะ150 บาทเท่านั้นเองครับนี่ครับต้นนี้เป็นลูกไม้ส้มนะครับน้องป้ายส้มเห็นไหมสวยไหม โอ้สวยมากๆเลยนะครับนี่ให้ดูทรงก่อนนะครับใครสนใจต้นนี้นะครับปกติเคยแบ่งไปที่300กว่าบาทอ้าวโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับน้องส้มตัวนี้นะครับเอาไปในราคาพิเศษเลยนะ199 บาทเฉพาะใน EP นี้เท่านั้นนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเทวาสุริยันนะครับเขาแผงนะนี่แผงส้มนะครับเอาบอกก่อนเลยนะครับเทวาสุริยันแผงส้มสวยๆแบบนี้นะครับอันนี้ไซส์ใหญ่แล้วนะครับนี่ใครสนใจนะครับนี่เอาไป180 บาทก็พอนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครจะเอาต้นเล็กนะครับใครจะเอาไซส์เล็กลงมานะครับนี่สวยเหมือนกันนะครับก็เป็นแผงส้มเหมือนกันผมก็แบ่งให้ไซส์เล็กนี่ครับในราคาเพียงแค่นะครับฟังดีๆนะ90
ส่วน
บาทก็พอครับสวยๆแบบนี้ต้นนี้นะครับเป็นศิลาหุ้มทองแผลงนะครับแต่หน้านี้สิ่งที่พิเศษกว่านั้นคือ
ครับ
นี่ หลอดใหม่เหลืองนะครับศิลาหุ้มทองแผลงต้นนี้นะครับ โอ้ผมขาย พิเศษแล้วกันเนาะใครอยากได้มันสวยมากแล้วมันพิเศษตรงนั่นน่ะ มันเหลืองด้วยนะครับนะ ผมแบ่งให้เช้าวันนี้นะครับศิลาหุ้มทองแผลงต้นนี้ 450 บาท ต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นชุดแรกๆเลยนะครับที่ผมจะแบ่งให้กับ FC นะครับต้นนี้นะครับแม่สวยอ่ะผมแบ่งเช้าวันนี้ให้เฉพาะใน EP นี้นะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มมากปกติมีดแรกราคาก็น่าจะสูงมากเลยนะครับแต่ผมแบ่งให้ FC สวนคุณกวาง Channel นะครับในราคาเพียงแค่350 บาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ยกสิทธิ์นะครับอยู่ในกระถาง8นิ้วเลยนะครับนี่ไซส์ใหญ่มากๆเลยถ้าส่งผมก็จะส่งให้ทั้งกระถางนะครับเพราะว่าเขากำลังสวยนะครับลูกไม้ยกสิทธิ์ต้นนี้โอ้สวยเนาะสีจริงดูสิ ใครสนใจผมยกสิทธิ์ให้ในราคาพิเศษ450 บาทเท่านั้นนะครับจากผมจะขายหลักพันนะครับผมไม่ขายนะครับผมขายให้ FC สวนคุณกวาง เท่านั้นใน EP เท่านั้นนะครับข้างนอกดูไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าผมไม่โพสต์แน่นอนเอาไปเลย450ต้นนี้ครับ ต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ใบหอกนะครับดูด่างเหลืองนะครับดูความสวยของเขาก่อนไม้เมล็ดนะครับอันนี้นะครับจัดให้พิเศษเลยนะครับเอาไปตั้งชื่อเองก็ได้ยกสิทธิ์ไปเลยนะครับลูกไม้เมล็ดโปรโมชั่นเนาะให้โปรโมชั่นแล้วกันนะครับกระถาง
จัดโปรโมชั่นเลยค่ะ
ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเอา350 บาทก็พอครับเดี๋ยวเรามาชุดนี้กันนะครับจะบอกความหมายของไม้เซตนี้นะครับต้นนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะมีชื่อว่าดารานพรัตน์นะครับนี่กระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ดารานพรัตน์นะครับผมแบ่งเช้าวันนี้นะครับเอาพิเศษนะครับ90 บาทนะครับเพราะว่าเขาเป็นไซส์ใหญ่ดูดิ compact นะครับนี่เอาไปประกวดได้เลยเพราะว่าใบไม่ทิ้งเลยนะครับส่วนต้นนี้นะครับจะเป็นดารานพรัตน์ไซส์เล็กนะครับผมแบ่งให้ในราคาพิเศษเพียงแค่35 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนต้นนี้นี่ ทิพวารีนะครับนี่ก็เป็นดารานพรัตน์แต่ ไม่ป้ายนะครับ จัดให้ในราคาพิเศษทิพวารีต้นนี้โอ้ไซส์สวยอย่างนี้นะครับ50 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ดูดีๆนะครับเป็นสีเขียวนะครับ เป็นเลกาซี่เนี่ยครับเลกาซี่ราคาจะสูงหน่อยนะครับใครสนใจดารานพรัตน์เขียวๆแบบนี้นะครับอีกชื่อหนึ่งมีชื่อว่าเลกาซี่อันนี้ผ่าจากเลกาซี่ 1,000,000%เลยนะครับจัดให้เลกาซี่ต้นนี้250 บาทนะครับนี่ส่วนต้นนี้นะครับดูดีๆนะครับความต่างของเขานะครับดาราประกายแสงนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นดารานพรัตน์ผ่าแผงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้หน้าใหม่นะครับก็เอาไปจดชื่อใหม่เป็นดาราประกายแสงนะครับสวยมากเลยนะครับนี่เห็นไหมโหยิ่งโตยิ่งงามนะครับดาราประกายแสงต้นนี้ผมแบ่งให้ในราคานะครับฟังดีๆนะครับทำยากมาก390 บาทเท่านั้นเองครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งสวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันทุกคนในแต่ละเช้าของวันใหม่ครับสำหรับ EP นี้ขอลาไปแล้วนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ